ขายที่เรียกว่าไม่อยากจะเรียกว่าจรรยาบรรณ <laughs> เอ่อเป็นตัวแทนขายที่ไม่ force sell ลูกค้าให้ให้ tailor-made ให้ลูกค้ามากกว่านี้มันไม่มีเหรอ
ที่จริงเนี่ยนะครับก็มีนะครับก็มีแล้วก็เอ่อเอาเป็นกว้างๆก่อนแล้วกันนะครับคือ
ฮะ ฮะ ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยจะมีคนที่ทำหน้าที่ชักชูชักจูงหรือชี้ช่องให้คนเนี่ยทำประกันชีวิตอยู่สองประเภทก็คือ
อืม อืม
ที่เรียกว่าตัวแทนกับอีกประเภทที่เรียกว่านายหน้า
อืมฮึอืมฮึ
นะครับ อย่างอย่างอย่างที่ผมทำอยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็คือว่าคำว่านายหน้าเนี่ยจะบอกว่ามีเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า
อ๋อฮะฮะ
จะทำประกันประเภทไหนดีนะประเภทไหน
อืม
และควรจะทำกับบริษัทอะไรนะครับ
อ๋ออันนี้ก็เหมือนเป็นอิสระหน่อย
อ่าแต่ว่าก็ก็สังกัดนะครับก็หลายๆที่ก็มีเป็นเป็นมีมีสังกัดมาสังกัดบริษัทนายหน้าแต่ว่าไม่ได้สังกัดบริษัทประกัน
ครับ อ๋อฮะฮะฮะ
นะครับ อ่าแต่คำว่าตัวแทนเนี่ยแน่นอนเขาเป็นพนักงานของบริษัทประกันนะครับ
อันนั้นสังกัดบริษัท อ๋อแล้วนายหน้าไปหาที่ไหนทุกวันนี้ไม่เห็นมีเคยมีนายหน้ามาติดต่อเลย
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วตัวธนาคารพาณิชย์เนี่ยณวันนี้เนี่ยเขาถือไลเซนส์นายหน้า
ครับ อ๋อฮะฮะอืม
นะฮะคือแต่ว่าในวิธีการปฏิบัติของเขาเนี่ยเขาอาจจะปฏิบัติได้ยังไม่ครบถ้วนเท่าที่ควร
อืมอืม
นะครับก็คือว่าเขาก็ จะแนะนำผลิตภัณฑ์ทางการประกันชีวิตเนี่ยตามแต่ที่
อืม
เขามีอะไรให้ขาย
หรือบริษัท
ซึ่งก็อาจ
บริษัท
อาจจะอาจจะมีไม่ครบถ้วน
ลูกแนะนำมาอืม
อ่าอาจจะมีไม่ครบถ้วนนะครับ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า เราอยากจะเห็นอะไรเราก็อยากจะเห็นผู้บริโภคเนี่ย เริ่มมีความรู้นิดนึงนะครับ
อืมอืม
คือคือเรายังคิดว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ทางการประกันเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรจะมี
ครับ
เพราะฉะนั้นนี้เนี่ยนะฮะผู้บริโภคเนี่ยก็ควรจะมีความรู้นิดนึงล่ะในการที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ทั้งหลายแหล่นี้ให้มันเหมาะสมกับตัวเอง
อืมอืม ครับ ครับอืม
นะครับ คือต้องคือต้องเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อ ต้องดูแลตัวเองได้เป็นบ้างอะนะครับ
อืมอืม
อย่างที่เรียนไว้อะคืออย่าเชื่อคน มากนักนะครับ
แต่มันอย่างถ้าผมฟังจากคุณเรืองวิทย์นะในหน้าเนี่ยน่าจะเป็นคนช่วยเราได้แต่ว่าความพอมันมีชื่อคำว่าในหน้าคนกลัวอีก
ใช่
เพราะชื่อมันเป็นลบเนอะ
ใช่
อืมเปลี่ยนชื่อไหม
ใช่ นะครับ <laughs> ก็ที่จริงที่จริงสมัยนี้ตัวแทนประกันชีวิตหลายๆคนเขาก็จะเปลี่ยนเป็นที่เรียกว่าที่ปรึกษาทางการเงิน
อืมอืมอืม
นะครับ ก็ ก็โดยสรุปก็คือว่าจะมีการแนะนำนะฮะว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่
อืม
เข้ากับ ผู้บริโภคดีนะสมัยนี้ตัวแทนที่พัฒนาขึ้นไปเยอะเนี่ยมีมากนะครับ
ครับ อืมอืม
มีไม่ใช่น้อยนะครับที่ ที่เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็พยายามที่จะคัดเลือก
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมมาให้กับตัวลูกค้าแต่ก็ยังเป็น
ครับ
ของบริษัทบริษัทเดียว
อืมอืมอ่ะเดี๋ยวมีสายคุณธานีนะครับคุณธานีครับ
นะครับ ซึ่ง
อ่ะคุณธานีครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ขอโทษนะคะดิฉันชื่อพานีค่ะ
พานีออกครับครับเชิญครับ
เออพูดสายได้เลยใช่ไหมคะ
จ้า
เออเดี๋ยวจะรบกวนสอบถามเออที่เขาประกันผู้สูงอายุที่โฆษณาในทีวีที่บอกว่าเริ่มต้นที่วันละหกบาท
อือฮึ
คือมันเป็นอะไรที่น่าทำไหมคะ
เป็นอะไรที่น่าทำไหมคะ
เออหรือว่าควรทำไหมคะอย่างนี้ค่ะ
อ่าอ่า
เอ๊ะผมผมผมจำไม่ได้นะครับว่าอันนี้เป็นเป็นอาการประกันชีวิตใช่ไหมครับหรือประกันอุบัติเหตุครับ
เพราะว่าดิฉันก็ไม่เคยโทรไปสอบถามนะคะเพราะว่าด้วยปกติก็ไม่ค่อยได้นิยมพวกอย่างนี้แต่ทีนี้ก็เห็นเขาโฆษณากันเยอะเหลือเกินแล้วก็
อืม อืม อืม
คือเราก็ไม่ไม่อยากจะสอบถามจากเออเออทางประกันโดยตรงเพราะว่าถ้าเราไปสอบถามเขาก็ต้องบอกว่าดีใช่ไหมคะ
อืมฮึ
ครับคือคือไม่มีปัญหาครับผมว่าผมว่าน่าจะสอบถามเขาได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ผมคิดว่าคุณธานีน่าจะเตรียมคำถามไปถามเขาอะนะครับว่า
อ่าฮะ
เอ่อไอ้ที่เขาจะขายเนี่ยมันคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ในแต่ละกรณีเนี่ยคุ้มครองหรือเปล่าหกล้มหกลุกขาหักแขนหัก
อืม อืม
ค่ะ
นะครับคุ้มครองไหมนะครับ
อืม
คุ้มครองไปถึงอายุเท่าไหร่มีอะไรที่ไม่คุ้มครองบ้างอ่า
อืม
ค่ะ
ไอ้ไอ้อันอันหลังเนี่ยสำคัญมากนะครับ
อืม ครับ
อะไรที่เขาจะไม่คุ้มครอง
เพราะว่า ใน ในหลายๆกรณีเนี่ยเขาอาจจะบอกว่า คือโดยปกตินะครับไอ้ไอ้ผลิตภัณฑ์การประกันเนี่ยเขาจะไม่คุ้มครอง อาการเจ็บป่วยที่เป็นมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างคือสมมติถ้าเกิดเราบอกว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือเราเป็นโรคความดันสูงอยู่เนี่ย
อืม
นะครับแล้วแล้วเราไม่บอกเขาแล้วเขามาเจอทีหลังเนี่ย นะครับอันเนี้ย
ค่ะ
เกิดเหตุอะไรขึ้นมาในอนาคตเนี่ยเขาไม่จ่ายนะ
ค่ะ
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถามเขาในรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ พอไปถึงสุดท้ายเนี่ยถึงจะไปคุยกันเรื่องเงินเงินทองทองว่า
อืม
เออแล้วต้องจ่ายเบี้ยเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
อืม
ต่อความคุ้มครองเท่าไหร่อ่ะสมมติถ้าเกิดเราบอกว่าอยากได้ความคุ้มครองล้านหนึ่งนะครับ
อืม
จะต้องจ่ายเบี้ยเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกนิดนึงนะคะ
ครับ
คือว่าถ้าสมมติว่าฟังจากที่เขาโฆษณาอย่างเงี้ยคือใจว่าเป็นเบี้ยจ่ายเปล่าถ้าในกรณีที่เออเออไม่ได้เกิดอุบัติเหตุคือเออต่อเดือนแล้วรวมเป็นต่อปีคืออันนี้คือคิดว่าเข้าใจเอาเองอ่ะจะถูกต้องไหมคะ
อืม เข้าใจว่าอะไรนะฮะเมื่อกี้มันไม่ค่อยได้ยินอะไรนะฮะ
เข้าใจว่าคืออันเนี้ย ฟังดูคร่าวๆจากคนอื่นคือมันเป็นเบี้ยจ่ายเปล่าคือเป็นรายเดือนใช่ไหมคะเป็นรายเดือนแล้วก็เฉลี่ยต่อวันแล้วก็เป็นรายปีคือรวมสรุปที่ต่อปีใช่ไหมคะ
อ่า อ่า อ่าถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องอ่า
ทีนี้ว่าต่อปีเนี่ยถ้าในกรณีไม่มีอะไรอันนี้เราจะไม่ไม่
ก็จ่ายฟรีจ่ายฟรีก็จบไปอ่า
ไม่ได้เท่านี้คืนก็จบ ไป
อ่าถูกต้อง
ค่ะค่ะ
ครับซึ่งซึ่งสมมุติว่าหกบาทนี่ใช่ไหมถ้าเราคิดก็ตกสามร้อยหกสิบห้าวันก็ตกสองพันกว่าบาทอะต่อปี
ค่ะ อ่าหกบาทเขาเฉลี่ยต่อวัน ค่ะค่ะ
ทีนี้เอ่อถ้าถ้าอันนี้ผมก็ไม่ทันฟังไอ้สปอตตัวนี้เหมือนกันนะแต่ว่าเข้าใจว่ามันจะเป็นลักษณะเอ่อคุ้มครองชีวิตบวกอุบัติเหตุมั้ง
ก็ตอนนี้ถ้าดูทีวีเนี่ยมันผ่านตาเยอะมากแล้วก็มีหลายบริษัทเลยอะค่ะ
ฮะ ฮะ อ่าอ่าอ่า ครับครับใช่ใช่ใช่
คิดว่าคนข้างนอกเราเดาเองว่าคงจะมีความสนใจมั้งฮะเพราะว่าก็มีหลายตัวขึ้นมาโฆษณาอยู่ตลอด
ก็ก็มันมันจ่ายปีต่อปีไงฮะแล้วมันเม็ดเงินไม่เยอะมันมันก็เป็น
ค่ะ
concept ที่เขาก็รวมเงินจากหลายๆคนที่มาทำประกันเพราะมันคงไม่ตายพร้อมกันหรือเกิดอุบัติเหตุพร้อมกันใช่ไหม
อืม อืมค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เอาไปเฉลี่ยได้ไงฮะตัวเบี้ยเนี่ยทีนี้
ค่ะ
ถ้าให้เดาเนี่ยมันน่าจะเอ่อคุ้มครองชีวิตกับอุบัติเหตุนะเนอะคุณเรืองฤทธิ์
ค่ะค่ะ
ครับ
ว่าไหมฮะ
ค่ะ
น่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมฮึอืมฮึ
อ๋อค่ะค่ะ
อืมแต่เรื่อง
ค่ะ
ก็
สุขภาพเนี่ยผมว่าเขาคงไม่คลุมหรอกเพราะสุขภาพอาจจะต้องจ่ายเบี้ยเพิ่ม
ค่ะค่ะแต่หมายความว่าเออคุ้มครองอุบัติเหตุกรณีที่เมื่อกี้นี้เออเจ้าหน้าที่คุยอยู่ว่าเออเออตกลงไปอะไรอย่างนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะ ฮะ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่แต่นี้ไอ้รายละเอียดว่าคุ้มครองขนาดไหนเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยคุณปานีต้องไปดูไงฮะว่า
ต้อง
อ่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเขาจ่ายเท่าไหร่อ่าแล้วก็ไอ้ตัวเอ่อเรียกง่ายๆทุนประกันเนี่ยว่าถ้าเกิดตายเสียชีวิตเนี่ยเขาจ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ลองลองเปรียบเทียบดูว่ามันน่าสนใจไหมคือที่บอกเมื่อกี้มันหลายเจ้าใช่ไหมก็อาจจะต้องดูเปรียบเทียบว่าแต่ละเจ้าเขามีข้อเสนออะไรยังไงอะฮะอืม
ครับคือคือสาระสำคัญผมว่าณตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณพานีเนี่ยอย่ารีบนะครับก็เอา
นะครับ อืม
ข้อมูลของแต่ละเจ้าเนี่ยมาเปรียบเทียบกันเท่านั้นนะครับ
อืมครับ
นะครับแล้วก็อาจจะตั้งโจทย์เป็นอย่างเงี้ยสมมติว่าอยากจะใช้ความคุ้มครองสัก
ครับ
ไม่รู้นะแสนหนึ่งห้าแสนหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันขอขอเบรกนิดนึงนะคะว่าเออพอดีนึกขึ้นมาได้ถึงคำถามหนึ่งอะค่ะอันนี้คิดว่าค่อนข้างสำคัญเพราะว่า
ครับ ครับ
คือไม่ว่าเดี๋ยวนี้เราทำธุรกรรมกับแบงก์หรือว่ามีการ
อืม
เงื่อนไขอยู่ในข้อประกันอย่างนี้ค่ะเขาก็จะสงวนคือลงท้ายไว้ ของบริษัทอย่างเงี้ยแล้วตัวนี้คือด้วยเราที่ไม่รู้ข้อกฎหมายเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีในความรู้ของเรา
ไม่ไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นฮะคุณปานีไม่จำเป็นฮะอันนี้อันนี้คุณเรืองวิทย์เคยเล่าให้ฟังแล้วคือตอนนี้คุณปานีกำลังจะบอกว่าสมมุติเวลาไปทำธุรกรรมกู้บ้านเขาบอกให้ประกันกับบริษัทวินาศภัยของแบงก์นั้นๆหรือเราให้ทำประกันชีวิตอ่าสมมติกู้บ้านบางทีให้ทำประกันชีวิตก็ของบริษัทนั้นๆที่เป็นของแบงก์เขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คำตอบคือไม่จำเป็นฮะ
คือเราไม่ต้องทำกับเขาเหรอคะ
ไม่ทำก็ได้ทำก็ได้
ไม่ไม่จำเป็นครับไม่เขาบังคับไม่ได้ครับ
อ๋อ
ฮะฮะ
อ๋อถ้าไม่บังคับบังคับไม่ได้อย่างแบงค์พาณิชย์อย่างเงี้ยสมมติว่า
ครับ
ครับ
เอ็ม แอล อาร์ เขาอยู่ เจ็ดจุดสองห้า นะคะ
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็คือ ถ้าเราเราไม่เราไม่ทำประกันชีวิตเนี่ย
อ๋อเบี้ยจะขึ้นเหรอเอ้ยดอกจะขึ้นเหรอ
ถูกค่ะ ถูกค่ะมันจะเป็น สิบจุดสองห้า นะคะเท่าที่ฟังคร่าวๆอะค่ะพอดีพูด
อ๋อ
ครับ
ถึงตัวนี้อะค่ะ
ครับครับอืมอืมอืม
เพราะว่าคือพวกนี้คือขออนุญาตพูดว่าเราคงตามเขาไม่ทันอ่ะเนาะ
อ่าคุณลุงวิทย์อย่างนี้เป็นยังไงเออ
ใช่ อันนี้ก็อันนี้ก็อย่างอย่างที่ณวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า
เออ ดีเหมือนกันค่ะขอความรู้ตรงนี้ไปเลยค่ะ
ฮะผม
ครับครับโอเคนะครับเดี๋ยวมีสายอื่นครับขอบคุณครับอ่ะอ่ะคุณเรืองวิทย์ตอบมาฮะ
ฮะ ครับ ก็ก็ เขาก็พยายามที่อยากจะได้ธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องมีของมาล่อด้วยเช่นว่าอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้นะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม อืมอืม
มันก็เป็นหลักของการทำการตลาดโดยทั่วไปนะครับ
ครับ
ทางนี้ทางนั้นนี้เนี่ย ผมคิดว่า ผู้บริโภคเนี่ยนะครับก็ควรจะเปรียบเทียบนะฮะผลิตภัณฑ์ทั้งหมดดูก่อนนะครับคือว่าสมมติถ้าเกิดมันมันออกมาแล้วมันเออมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อันงั้นซื้อกับเขาก็ได้ก็โอเค นะครับแต่ว่า
อืมอืม
เราควรจะต้องมีโอกาสเปรียบเทียบเท่านั้นเองประเด็นนะครับไม่ใช่ว่า
อืมแต่บอกว่าไม่ซื้อไม่ซื้อเขาดอกเพิ่มเลยอ่ะ
คุณ อ่าคือบางทีเนี่ยกลายเป็นว่าเขาลดดอกดอกเบี้ยให้เราตรงนี้แต่ปรากฏไปคิดเบี้ยประกันเนี่ยสูงกว่าคนอื่นนะอ้าว
อ๋อแพงกว่าชาวบ้านอ่าอ่า
เออใช่ไหมฮะเพราะนั้นเวลาเราคิดเนี่ยเราต้องคิดทั้งหมดนะครับ
อ่าอ่า อืมอืมครับอ่ะมาคุณเล็กฮะคุณเล็กเอ้ยคุณสมบัติก่อนคุณสมบัติฮะ ฮัลโหลคุณสมบัติครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะขอคำถามเลยครับ
ครับ เอาคำถามไปว่าถ้าประกันอย่างกู้บ้านนะเกิดเราส่งใกล้จะหมดนะเงินสมมติมีในวงเงินว่าสามแสนค่าประกันนะแต่ว่าเขามอบให้ทางเอ่อทางแบงค์นะแต่เมื่อเราส่งกับเกือบเหลืออีกนิดหน่อยเงี้ยถ้าเกิดมีบ้านอุทกภัยไฟมงไฟไหม้นี่ทางแบงค์ก็จะคืนให้เราให้ส่วนกลาง
คืออะไรอ่ะผม
เดี๋ยวนะอันนี้คือประกันอัคคีภัยบ้านใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
อ่าคือคือคือสมมุติที่ต่างว่าเกิดเหตุเสียหายขึ้นกับบ้านใช่ไหม
ครับผม
อืม
อ่าก็คือความหมายคือว่าผู้รับผลประโยชน์ซึ่งณวันนี้คือธนาคารเนี่ยนะครับ
ถูกต้องครับ
เขาก็จะสามารถเอาเอาเงินจากบริษัทประกันเนี่ยไปชำระได้เท่ากับที่เราเป็นหนี้เขาอยู่เท่านั้น
อ๋อ
อืม
ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาต้องคืนเรามาครับ
ครับผมครับ
อืมอืม
นะเท่านั้นครับ
ครับเป็นคำถามตอนนี้ผมว่าประกันเนี่ยดีครับอย่าประกันคนอุสูงอายุคุณแม่ผมเก้าสิบนะมันเขาไม่เสนอมาทางโทรศัพท์ผมรับประกันได้เดือนหนึ่งได้สองเดือนฮะอุบัติเหตุจ่ายไปสามหมื่นกว่าฮะ
ชัดเจนนะ อ่
อืม
คุ้มครับคุ้มคุ้มผมว่าผู้สูงอายุนะ
า อืม
ครับ
ขอบคุณ
อืม
ครับ
มากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมอ่ะคุณเล็กฮะ
ครับ
คุณเล็กครับ คุณเล็กครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ่าเออผมเป็นตัวแทนนะครับ
อืม
เอออยากให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุนิดนึงเนื่องจากว่าออกตลาดไปเนี่ย
อ่าฮะ ฮะ
ลูกค้ามักจะเข้าใจผิดเยอะนะ
อ่าอ่าอ่าได้อ้าว
คือทุกบริษัทนะประกันผู้สูงอายุเนี่ย จะเป็นการขายโดยบริษัทกับลูกค้าโดยตรงนะครับ
อืมอืม
โดยที่ทางบริษัทจะไม่พบลูกหน้าลูกค้าเลย นะเพราะฉะนั้นจะไม่มีการตรวจสุขภาพไม่มีทั้งสิ้นไม่ว่าคุณจะอยู่
อืม อืม
ไอ ซี ยู หรืออะไรแต่เขารับหมด นะแต่ทุนประกันเนี่ยมันจะไม่เกินสองแสน
อืม อ่าฮะ
นะคราวนี้การเสียชีวิตเนี่ยจะเสียชีวิตไม่ว่าจะอุบัติเหตุอะไรต่างๆเขาจ่ายหมดนะฮะ
อืม
ส่วนอุบัติเหตุไอ้ตัวชดเชยต่างๆเนี่ยต้องซื้อทหารตามอายุนะครับไปขายไม่ขายอีกทางหนึ่ง
อืมอืม อืม
ข้อแม้คืออย่างเดียวคือ ลูกค้าจะต้องเสียชีวิตภายในเอ่อภายหลังสองปีถึงจะจ่ายเต็มวงเงิน
อืม
แต่ถ้าหากว่าไม่เสียชีวิตก่อนสองปีนะครับ บริษัทก็ไม่ได้เอาเปรียบนะเขาจะคืนเบี้ยให้พร้อมดอกเบี้ย
อืม
แล้วแต่บริษัทใดจะจะให้บางบริษัทให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์บางบริษัทให้สองเปอร์เซ็นต์นี้แล้วแต่ต้องสอบถามเราเอง
อืม
นะคือถามประโยชน์เป็นไงมีครับ แต่ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงกรณีการเกิดการเคลมนะต้องเขาไม่ไม่ได้ผ่านตัวแทนเพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องเคลมกับบริษัทติดต่อบริษัทโดยตรง
อืม
ยกเว้นแต่ว่า ทางลูกค้าจะมีมีตัวแทนรู้จักกันให้เขาช่วยเคลมให้งั้นก็สะดวกหน่อย
ครับครับไอ้อย่างนี้หมายถึงว่าไอ้ไอ้กรมธรรม์นี้ต้องจ่ายสองปีเหรอ
เหมือนที่ผมพูด ไม่ใช่ครับคือเขาจ่ายรายเดือนนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเป็นกรมธรรม์ที่ไม่ได้สูญเปล่านะครับมันมีมันมีมูลค่าเงินสดในตัว
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะเมื่อเมื่อจ่ายไปมากๆเข้าไปมีมูลค่าเงินสดที่สามารถจะคุ้มครองต่อเนื่องในกรณีที่เราหยุดจ่ายนะ อันนี้ก็ต้องรายละเอียดต้องถามกับบริษัทเหมือนกัน
หมายหมายถึงจ่ายไปเรื่อยๆมันไม่มีกำหนดเลยว่ากี่ปี
ไม่มีกำหนดครับตลอดชีพครับ
อ๋อ อ๋อจ่ายไปเรื่อยๆอืม
ตลอดชีพนะแต่เพียงแต่คนบางคนอาจจะจ่ายไปสิบปีแล้วแต่ไม่อยากจ่ายนะ
อืม
อยากจะหยุดหยุดจ่ายแต่มันมีมูลค่าเงินสดในนั้นที่คุ้มครองต่อไปอาจจะ
อืม อ่าก็ไปก็ไปคำนวณมูลค่าเงินสดกลับมาอ๋ออืมอืมอืมแล้ว
สองปีสามปีคำนวณอีกทีหนึ่ง ถูกต้องครับนะ มีประโยชน์ครับนะ
เมื่อกี้ที่อธิบายอะไรสองปีนี่คืออะไรฮะ
สองปีหมายถึงว่าเนื่องจากว่าทางบริษัทกับลูกค้าไม่เห็นหน้ากัน
อ่า
นะคือป้องกันว่าคนที่เป็นป่วยอยู่แล้วนะ
แล้วแล้วแล้วมาทำอ่าอ่า
และใกล้เสียชีวิตจะมาทำ ครับ เพราะนั้นถ้าคนที่ป่วยยังเป็นมะเร็งเนี่ยก็อาจจะวัดกันว่าเอ๊ะสองปีจะไม่ตายก็ทำได้ครับ ถ้ามี
อ๋อถ้าตายนี่ไม่ได้เหรอถ้าสองปี
ขายไม่ได้อืม
ทำทำปุ๊บแล้ว
เขาไม่จ่ายมูลเขาก็คืนเงินนะคืนเงินให้
อ๋ออืมอืม
คืนเงินให้พร้อมดอกเบี้ยครับ
อืมอืมอืมเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละก็หมายความว่าภายในสองปีต้องไม่ตายอ่ะถ้าถ้าตายก็จ่ายแค่ไอ้เบี้ยที่จ่ายบวกดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรที่คุณว่า
ทุกบริษัทไม่ได้เปรียบครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ๋อแต่ถ้าเลยสองปีแล้วตายขึ้นมาก็ได้สองแสนหรืออะไรก็ว่าไป
จ่ายเป็นมูลค่า เป็นทุนประกันครับเป็นทุนประกัน
อ่าอ่าอา อ๋อครับครับ
ยังยังวันละหกบาทนี่เอ่อแค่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 สองหมื่นนะ
ทุนประกันน่ะเหรอ
ตัวทุนประกันประมาณสองสองหมื่นเท่าที่ผมเคยคำนวณดู
อ๋ออืมอืมอืมครับครับเข้าใจแล้วครับอ่าต้องขอบคุณมากเลยครับ
นะ โอเค
ครับ
ครับครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
อืมโอ้ทุนประกันนิดเดียวนี่สองหมื่นเองอ่ะ
<laughs> ก็ก็อย่างที่เรียนไว้ตอนต้น
ครับ
ผู้ที่เรียกว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็จะถือว่าเบี้ยแพงนะครับแต่ก็มันก็เป็นความคุ้มครองอย่างหนึ่งนะครับ
อืมอืม อ่าใช่ใช่เกิดถ้าฟังตามนี้ก็โอเคว่าถ้าเกิดมีอะไรเป็นไปก่อนสองปีก็ได้เบี้ยคืนบวกดอกเบี้ยนิดหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเลยสองปีไปแล้วแล้วเกิดมีอะไรเป็นไปก็ได้ตามทุนประกันที่จ่ายแต่นี้ถ้าไอ้หกบาทต่อวันนี่ก็ทุนประกันก็เขาคำนวณให้เรานี่ก็ประมาณสักสองหมื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
อ่า
แต่ว่าก็หกบาทต่อวันมันก็ออกมาประมาณเท่าไหร่อ่ะสองพันสองพันกว่า
ครับ ปีละสองพันกว่าบาทอ่าใช่ใช่
ใช่ไหมครับสองพันกว่าบาทให้ได้ความคุ้มครองสอง